ปราชญ์ชาวบ้านที่จังหวัดสุรินทร์ครับเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้าวนี่แหละเขาก็มาทดลองเอ๊ะข้าวเนี่ยเวลาเอาข้าวมาหุงข้าวเก่าควรจะเก่าสักกี่ปีถึงหุงแล้วมันจะยังอร่อยอยู่และได้สารอาหารเขาเลยไปเอาข้าวจากยุ้งฉางครับซึ่งเป็นโรงสีชุมชนเนี่ยมันเก็บไว้นาน5
ค่ะ
ปีซีนอย่างดีเลยนะครับปรากฏว่าพอเปิดออกมาโอ้โหแทบเป็นลมกลิ่นคละคลุ้งขึ้นมาเลยนะครับและพอไปหุงแล้วอ้วกพุ่งเลยครับ นี่ฮะมาดูกันครับคุณวิโรจน์ พวงประโคนเป็นปราชญ์ชาวบ้านวัย 63 ปีเป็นปราชญ์ที่มีความรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องของข้าวครับก็มาตรวจสอบและเปรียบเทียบคุณภาพของข้าวที่อยู่ในโรงสีชุมชนนะครับมีทั้งข้าวเก่าข้าวใหม่นะครับข้าวเก่าเก็บเกือบ5 ปีใส่ซีนถุงสุญญากาศเป็นอย่างดีเปิดออกมาโอ้โหกลิ่นสาบกลิ่นหืนนี่มาเลยครับแล้วก็มีแมลงตายอยู่ด้านในของถุงข้าวด้วยนะครับเมล็ดข้าวที่เห็นมันไม่ได้เป็นเมล็ดเมล็ดละ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นเม็ดๆมันเป็นก้อนๆครับเขาเรียกว่าจับตัวกันแต่ก็เอาไปทดลองแล้วนี่ครับคำแรกเข้าไปครับ
อืม
คุณวิโรจน์กำลังเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแม่มันเป็นเงี้ยไม่ไหวครับต้องคายเลยฮะ
โอ้โฮ โอ
บอกคายออกแทบ้ไม่ทันพยายามจะเคี้ยวดูว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
อืเพราะว่า
คุณวิโรจน์ว่าไงฮะ
คือคุณวิโรจน์ก็บอกว่าจริงๆไม่อยากให้มโนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกินได้เพราะว่าอย่างนี้สภาพที่พี่บ๊อบเล่าให้ฟังก็คืออยู่ในถุงซีลอย่างดีบอกปิดเรียบร้อยไม่น่าจะมีแมลงไม่น่าจะมีอะไรเข้าไปมันก็ไม่น่าจะเน่าเสียหรือไม่น่าจะบูดได้แต่ว่าอายุข้าวที่ดีเนี่ยพี่วิโรจน์บอกว่าควรจะไม่เกิน2ปีคือถ้าเก็บไว้นานพูดตามตรงก็คือสรรพคุณทางยาสรรพคุณสิ่งที่มีประโยชน์ต่างๆที่อยู่ในข้าวเนี่ยก็จะหายไปข้าวแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะมีแต่ผลเสียกับร่างกายนอกจากจะเอาไปทำปุ๋ยแล้วเอามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านให้หว่านทั่วแปลงทั่วนาแบบนี้ยังจะได้ประโยชน์ซะมากกว่าแล้วไม่แนะนำให้เอาไปเป็นอาหารสัตว์ด้วยนะคะเพราะว่าค่าโปรตีนค่าคาร์โบไฮเดรตมันหมดแล้วค่ะถ้าจะเอาไปให้สัตว์กินยิ่งจะไปเพิ่มโรคไข้เข้าไปอีกฉะนั้นถ้าจะทำก็ทำเป็นสารปรับปรุงดินยังจะง่ายกว่าและก็จะได้ประโยชน์มากกว่าค่ะ
ครับ
ผมไม่อยากให้มโนว่า จะต้องมา ทุกคนกินได้นะครับกินให้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าข้าว อายุข้าวไม่เกิน2 ปี นะครับข้าวสารนะ แต่ถ้าให้มีสรรพคุณทางยาก็คือปีต่อปีนะครับ คือที่ไม่เกิน2 ปีก็คือคนที่เขาไม่มีอันจะกินนั่นแหละเขาถึงเอามากินถ้าเก็บไว้นาน สรรพคุณทางยามันก็หายไปนะครับซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับมีแต่ผลเสียกับร่างกายด้วย
นี่เป็นองค์ความรู้นะครับคุณผู้ชมครับใครจะรับประทานข้าวนะครับยิ่งเก็บไว้นานสารอาหารมันก็ยิ่งหายไปสรรพคุณทางยามันหายไปเลยนะครับแต่ว่าแนะนำจากคุณลุงวิโรจน์นะครับบอกว่าไม่เกิน2 ปีนะ
ค่ะ
แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยก็ปีต่อปีเนี่ยแหละข้าวเก่าก็บอกว่า3 เดือน6 เดือนเนี่ยโอเค
ค่ะ
นะครับเอาด้านผู้ประกอบการโรงสีและผู้ค้าข้าวต่างก็หวั่นเกรงว่าเดี๋ยวจะได้รับผลกระทบนะแบบนี้ภาพลักษณ์ของข้าวหอมมะลิสุรินทร์เนี่ยมีชื่อเสียง รวมถึงเรื่องของราคาข้าวด้วยเพราะว่าข้าวที่อยู่ในโครงการรับจำนำข้าวในโกดังเป็น10
ค่ะ
ปีเนี่ยในถุง
ฮะ
บิ๊กแบ็กแบบเนี้ยเป็น10 ปีนะครับ
อุ๊ยถ้า 10 ปีอย่างนี้จะทานได้เหรอคะ
เมื่อสักครู่ซีนอย่างดีเนี่ย5 ปียังไม่ไหวเลยนะครับแต่เนี่ยเขาบอกว่าแล้วถ้าจะระบายออกมารัฐบาลอยากให้มาพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจนว่าใครจะมาเป็นผู้ซื้อข้าวที่ฝากคำไว้ในโรงสีโกดังเหล่านี้เพราะรัฐบาลถ้ามีความประสงค์ที่จะขายข้าวก็อยากให้พิจารณาเรื่องของเสถียรภาพราคาด้วยข้าวที่ระบายออกมาเนี่ยมันก็จะไปมีผลกระทบกับข้าวที่อยู่ในตลาดหรือเปล่า
ค่ะ อืม อ๋อ อืม
รวมถึงคุณภาพด้วยเดี๋ยวคนจะเอาไปปะปนกันอันนี้10
อันนี้สำคัญ ค่ะ
ปีนะที่เก็บไว้ในยุ้งฉางแบบเนี้ยที่รัฐบาลเขาฝากไว้
อ้อ
นะครับ